สวดใส่บาตร
ค่ะเป็นพิธีอะไรคะวันนี้
พิธีใหญ่ให้บรรพบุรุษที่ได้ล่วงลับไป ให้ได้แก่ได้ เอาของที่ลูกที่หลานได้ ส่งไปให้
ค่ะ แล้ววันนี้พิธีภาษาเขมรเขาเรียกว่าอะไรคะวันนี้
โอ้วันสารท
วันนี้วันสารทใช่ไหมคะ สารทใหญ่
ศาสตร์ใหญ่
อ๋อ ก็ทุกคนก็จะมา
มา ทำบุญ
ทำบุญให้กับผู้ล่วงลับ
บุรุษที่ได้ล่วงลับไปให้แกได้รับ ผล รับบุญที่ลูกหลานทำไปเขาปล่อยอัน ที่เขา ล่วงลับไปเขาปล่อยให้ หามาหากินกับลูกกับหลาน
อ๋อ ก็คือวันเนี้ย ทุกดวงวิญญาณใช่ไหมคะ เขาจะถูกปล่อยให้มาในบนโลก แล้วก็ให้มาอยู่กับลูกหลาน
ให้มากินกับลูกกับหลาน
มากินกับลูกหลานนะคะ ลูกหลานก็จะจัดเตรียมไว้ให้
เตรียมให้
อ๋อ ขอบคุณค่ะ
โตภะคะวะตาธัมโมสันทิฏฐิโก อากาลิโก เอหิปัสสิโกโอปะนะยิโกปัจจัตตังเวทิตัพโพวิญโญ สิงคาลิกาลาสิกาโตตังมันตะเกปัตตโลกันติ มณี ตวิภัตติรูปัญจนิเคปอัตถโสตนาคัมภีรังมิโกนังฐานังตันเตโพเต ปัตถิตังตุหัง ขิปเมวะสมิชฌตุสัพเพ ปูเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยถามณิโชติระโส
เอาตัวพระราชบูเชียนะครับ ก็ตั้งก่อนเนาะตั้งนะโมสามจบก่อนพร้อมกัน นะโมตัสสะ บ้านนะ เตรียมปิดทองกันนะจ๊ะ ก็สำหรับรายละเอียดสำหรับที่พิธีการสละทรัพย์ วันนี้มีแต่คนสวยๆ และคนหล่อๆ นะครับ